อันดามานี่ มานี่เลย มาเนี่ย sit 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 เออ เลิศ คับไหมหลวมไหมไหนดูดิ หลวมเปล่า จูเป็นไง ฉี่ได้ไหมอ่ะยกขาซิลองยกซิ ลองยก โอเค อ่า โอเค perfect อ่า ถอดนะ ลองชุดก่อน ลองชุดก่อน เดี๋ยวไม่หล่อนะ นั่น มีคนเคาะประตูอีก แป๊บหนึ่งวิสกี้ วิสกี้ อือหือ อืม มามามาวิสกี้มา มา มาแล้วมานี่มา วิสกี้ วิสกี้ มาอันนั้นมา มา อะไรมาติดล่ะ ติดอะไรล่ะ ติดอะไร โอ้โหตาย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  เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บโอเค มา มาลอง ลองชุดนี้ รับรอง รับรองมาสุดหล่อ วิสกี้ถอยไป หนูว่ามุ้งมิ้ง ไปกับพี่ไม่ได้หรอก มา อันดามา วิสกี้หนูอ่ะมันมุ้งมิ้งเกินไปลูกมามีไม่ชอบอะไรที่น่ารักนะหน้าทะนุถนอม มันไม่ชอบ ดูแลลำบาก เออ สมบุกสมบันไม่ได้ มามีชอบอะไรโหดๆ อันดา อันดาไม่ได้มา no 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 ยังยังยังขนมยัง มา sit ก่อน sit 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 yeah sit sit โอเค good boy มานี่ มานี่ก่อนเลย อันดา มาใส่เสื้อก่อนนะสุดหล่อ เดี๋ยวหนูจะไปแคมป์ปง camping กันนะ แป๊บหนึ่ง อันดา อันดา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกัดโดนทุบแน่นอน อันดาเออโทษทีนะ พี่ไม่เคยทุบหมาอืม เย่ มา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  อ่าอย่าแห่นะ อย่าแห่นะ อย่านะ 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 อย่าแห่นะ อย่านะ อย่านะ นิดเดียวนะ นิดเดียวนะ นิดนึงนะ นิดนึงอ้าว วิสกี้ แค่ถังน้ำมึงยังกลัวมึงนี่ ชีวิต อันดา นอนหงายก่อนลูกอ่ะชุบชบุชบุชบุชบับชบับชบับอาชาบับอาชาบับนอนหงายชาบับอาชาบับนอนหงายอ่ะนอนหงายก่อน มานี่เลยเดี๋ยวปะทุบโป๊ก Yeah how you feel huh I how you feel huh โอ้โห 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 โอ้โหอะสุดหล่อว่ะอะสุดหล่อว่ะสุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อวิสกี้โอ้โหเอาวิสกี้กันล้อหล่อ โอ้โห แปรงฟันบ้างปะเนี่ย ให้แปรงฟัน ให้ทำไมเหม็นอย่างนี้ พี่ไม่ถูกกับหมาน่ารักอ่ะ Yeah, everyone stay. No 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 stay เลยเจ้า เจ้าต้อง clever นะ อย่า stupid นะ Stay เลย Stay ไว้ Stay ไว้ เบสเก้ stay ไว้ อันดา stay stay sit รู้เรื่อง อันดา Sit sit. You love พี่ฝน You love พี่ฝน พี่ฝนสวยเปล่าพี่ฝนสวยเปล่าพี่ฝนสวยหรือเปล่า อ่า พูดดีๆนะมึงนะ อย่านะ Sit มานี่ มา Sit เบสเก้ อันดามา sit อันดา อันดา Sit yeah yeah sit ฮะ Are you sit ฮะ You sit down. Up up up. No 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 อันดา อันดา Shh stay stay sit sit yeah sit. No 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 อย่าไว้เอ็นกับสิ่งรอบข้าง